สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆที่มาพบกันในเกษียณคลาสวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องอยู่อย่างมีความหมาย จากไปอย่างมีความสุขใจที่ สบายได้ กับการนึกถึง ความเจ็บป่วยความตายหรือความจากพรากนะคะทุกอย่าง ที่มันมีเริ่มมันมีจบทุกการพบ มีการจาก อันที่จริงแล้วพูดง่ายๆดีกว่าเรื่องของชีวิตและความตาย <laughs> นะคะเรามาคุยกันเรื่องความตายคุยกันด้วยใจ ที่สบายนะ จริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตกับความตายเนี่ย มันไม่ได้แยกกันหรอกเพราะว่าความตายก็คือส่วนสุดท้ายยิ่งมันเหลืออีกน้อยนิดเดียวเนี่ยมันต้องเป็น ช่วงที่ คุณภาพและความหมายของมันเนี่ยจะต้อง สดใสที่สุดใช่ไหมคะ